วันนี้ผมพาไปเที่ยว ไปสำรวจอย่าเรียกว่าเที่ยวเลยครับไปลาดพร้าวกัน ไอ้ผมนี่ก่อนจะออกทำงานนี่เสียเวลา แต่งตัวเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ทุกอย่างก็จำเป็นหมดแหละครับไม่ใช่ว่า เผื่อรถล้มด้วย อุปกรณ์ทุกอย่างมัน เขาผลิตมาไว้ safety ไม่ได้ผลิตมาไว้ หล่อนะ ก็เป็นวันที่สามละ สำหรับ ลาดพร้าวนะฮะเข้าทุกซอย มีใครมีงงมีเงินขับรถบ่อยซื้อไปครับพวกรองท้องรองเท้าหรือว่าพวก สนับพวกนี้มีความจำเป็นนะ มันไม่ได้กันแค่เข่าตัวนี้ของญี่ปุ่น สองตัวนี้คู่ละเก้าร้อยบาท ดีที่สุดในวงการ โคไม โตเกียว เพราะผมเคยล้มแล้วก็เข่าแตกด้านนี้เพราะว่าตัวเก่าไม่มีไม่มีตัวกันกระดูกด้านข้างนี้นะ แล้วก็สำหรับ รองเท้า ขี่รถอย่าไปซื้อของถูกครับ ให้ซื้ออย่างเนี้ยเราไม่ได้นักแข่งเราซื้อระดับกลางของ อันนี้ของอิตาลี มันไม่ใช่การแต่งตัวเวอร์ครับมันเป็นเรื่องของ ความปลอดภัย safety ผมล้มบ่อย เมื่อก่อนนี่ล้มทั้งในเมืองล้มทั้ง ตามบ้านนอก ความแข็งแรงนะ อันนี้รองเท้ายี่ห้อกาเน่ของ นักแข่งก็ใช้กันนะพวกแข่งวิบาก แพงกว่านี้ก็มีเป็นหมื่นอันนี้ไม่ไม่ไม่ถึงหมื่นหรอกครับ ที่ซื้อ นาฬิกาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมยังไม่บ่นกันเลยที่ไอของที่มันต้องใช้ในการ ทำงานเนี่ยไม่ต้องผมว่าไม่ต้องไปงกหรอก ซื้อไปเถอะ ดีแบบ พิการครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับความ ขึ้นอยู่กับสติด้วยเวลาขี่ ผมขี่มา ลาดพร้าวนี่มา มาประมาณ อันนี้วันที่สามเนาะ ที่สำรวจที่นครสวรรค์เสร็จแล้วก็ไป สมุทรปราการ แล้วก็พิจิตร สนับเข่านี่ผมซื้อมาหลายยี่ห้อแล้ว ยี่ห้อนี้ตอบโจทย์ที่สุดละ อาจจะ ผมขี่นานไงไอ้ตรงไอ้ตรงนี้ ตรงสายรัดที่สองเนี่ย ไม่ต้องแน่นมากเพราะตัวนี้มันจะ ไอ้ตรงข้อพับเรามันจะเจ็บหน่อย เนี่ยสังเกตเนี่ยตรงนี้มันจะมันจะกัน หัวเข่าด้านข้าง เพราะตัวนี้เดี๋ยวมันตกลงมาเข่าไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับจริงๆหรือว่าพวกสนับศอกอะไรก็ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ไอ้ผมมันต้องเซฟเพราะว่ารถผมมันกระโดดออกไม่ได้เวลาเกิดเหตุอะไรเงี้ยคนส่วนใหญ่ก็ออกด้านหลัง ของผมมันจะมีกระเป๋าแก๊ปไงข้างหลังก็ใส่พวกเครื่องมือน้ำมันเอาไว้ใช้กลางทางเหมือนกัน ส่วนพวก ผ้าบัฟนี่ก็มีความจำเป็นฮะ ตากแดดทั้งวันก็ แสบคอนะ ในยุคนี้ก็ อย่าลืมเรื่อง ใส่แมสนะฮะ ถุงมือนี่ก็ซื้อมาหลายยี่ห้อแล้ว แต่ของผมยังไงก็ต้อง ก็ต้องตัดออกสามนิ้วฮะ มันต้องเอาไว้ใช้งานกับโทรศัพท์ ไอ้พวกถุงมือที่เขียนว่ามีทัชสกรีนได้นะ อย่าไปเชื่อมันไม่เคยทัดทัดได้แต่ว่า อาจจะ พลาด สุดท้ายก็ต้องเจาะนิ้วแหละครับอันนี้เรียกว่า ให้กัน ลื่นมือกับแค่ เขาเรียกกัน กันแดดด้วย นี่ฮะอันนี้จะกล้องที่ผมต้องทำงานจะมีกล้องหน้า คือลักษณะงานจะเหมือน ไม่ต่างจาก Google Map หรอฮะ แล้วก็มีกล้องสองคือกล้องกล้องด้านข้างจะดูเกี่ยวกับทางด้าน พวกป้ายข้างทางตอนนี้จะเป็นพวกด้านหน้า นะฮะ อนาคตอาจจะต้องใช้สี่กล้อง อยู่ที่ว่าทาง ทางบริษัท Grab เขาจะ ต้องการงานแบบพัฒนาขึ้นแค่ไหน ตอนนี้ก็สองกล้องก่อน หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้ว่า งานนี้มันคืองานประเภทไหนทำอะไร ไม่ค่อยมีคนรู้หรอกครับ แล้วผมจะ มาเล่าให้ฟังวันหลังดีกว่า ประเภทงานของผมนี่คือ เป็นแบบไหน ตอนใส่แมสแล้วมันจะเหนื่อยหน่อยครับแมสนะ เดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่างานผมเป็นยังไงอีกและประสบการณ์รายวันเป็นยังไงบ้างรับรองสนุกสะแดวแห้วแน่ครับ